บ่อยู่
สวัสดีครับผมจีนสามมันเกิดคนภูวัวครับผม
สวัสดีค่ะแม่จักอีสานบ้านเกิดคนภูวัวค่ะ
เนี่ยพี่น้องผมกะ มาเลาะป่าเลาะดงสะก่อนพี่น้องผมก่อนเขาวัดเขาว่าครับผมเนาะแม่จัก
แม่น มาหาเห็ดไปแกงพี่น้องแกงวัด
<laughs> นี่พี่น้องผมแต่งชุดกัน บ่คือเขาป่าแหละครับผม
มา
ก็มา เก็บเห็ดซะก่อนเอ้าแม่จัก นี่พี่น้องครับผม
นี่พี่น้อง
ว่าเห็ดไหม โอ้ย
โอ้งามพอดีงามเลยนี่
ยังไปจุ่มอยู่พี่น้องผม
เป็นกำลังเป็นไข่อยู่นี่
จุ่มไข่ก็มี นี่ดอกหนึ่ง อยู่นำทางเลยพี่น้องผมนี่ ยุงบ่กัดมันน้องบาดนี่ใส่ทรงขาสั้นมา มันยังเป็นเสื้อเลยไม่จัก
น่ามีอยู่ด้วยนี่กำลังเกิดเนาะ เขาเคยหอม
เนี่ยพี่น้องผม
เขียดเป็นแนว
เฮ็ดไหม บานเจพี่น้องผมมาเบิ่งอยู่ตลอดก็ดี น้องไม่จาก คือบานฮะ
บานตัวมาบ่ทันมัน
โอ้มันเกิดมันใหญ่เร็วเนาะเฒ่าเร็วความ
ปีนไม่ออกก็ดอก เป็นน้ำจะเปื่อนมือมัน
คือว่าไปเป็นเสื้อรถ
เถื่อ
เราไปปิ้งมา
จักแล้วเถื่อมัน แนวอันนั้น
นี่พี่น้องผม เห็นแล้วก็ออกคือเก่าเลยพี่น้องผม
ฝนถือมื้อเช้านี่นะฝนตกแห้งกระดอกกระเดี่ย
ครับผมก็ออกคือเก่าแต่ว่ามันสิบ่หลายปานใดเนาะแม่จัก
แม่น ก็สิบ่คือเก่าปานใดแล้วพี่น้องเอ้ยฝนมันก็ เริ่มอันนั้นแล้ว
แต่ว่าก็สิออกไปเรื่อยๆล่ะ
ออกไปเรื่อยๆ
ออกไปเรื่อย แต่ก็สิออกบ่หลายคือจั่ง
โอ้
แต่ก่อนแต่ก็บ่รู้คือกันแหละ
ย
บางเทื่อมันก็
เทื่อมันแดดแห้งๆมานี่ก็บ่หนา
เอาคักๆเนาะ
เออบ่มันสิพืชอยู่บ่จักแหละพี่น้องเอ้ย แนวเฮาบ่ได้อันนั้นเนาะ
นี่ครับผมออกเป็น
โอ้ ย
หมู่อยู่เด้
ทั้งกึ่งทั้งไข่ตัวนี้พี่น้อง ฝนถือมันจะเปื่อยเนาะ
เปื่อยหั่น
กินแต่ถุงเท้ามันละวะ
เบิ่ง
กินเจ้าของอยู่เนาะ
ฝนตกไหมสุดไม่จักก็
มันเจ้าของพี่น้อง
เปียกคัก โอ้อันขนาดนั้นไม่จัก <laughs> ว่าแม่จักเงินอันถือกล้องออกไปขาวมันขาวอีหลีวะ <laughs> นี่
โอ้ยมันเฒ่าพี่น้องเอ้ยจักเฮ็ดจังไดเนาะเฒ่าเนาะ มันเฒ่าพี่น้องเอ้ยเกิดดน บ่ดนปานใดแล้วว่ามันใส่ความคิดหลายมันมาหาตาเฮ็ดบ่ได้ก็เสร็จ
นี่เป็นว่าตีนเฮาปาดแบบนี้ก็ตีนมันก็พอดีก็เป็นเสื้อพอดีมาจาก
แม่นเอาไว้เห็นแล้ว เจ้ามันมีสปอร์มานำ
ขี้ดินเปื้อนขี้ดินข้างในได้ไหม
ฝนตกใส่มันเปื้อนเด้ ก็ขนาดเอาอยู่นอกตองเลยนี่ ถิ่มได้แล้ว
จิ้มมาโลดไหมจ๊ะ จิ้มมาโลด ขี้ดินไหม
ที่จะหาเฮ็ดมือฝนตกมันบ่เป็นท่าปานใดวะ
นี่ต้องผมมา วัดพร้อมครับผม ว่าอยู่วัดก็ออกมันจัก
จังหวะ
ยุง โอ้ย
ไป
ปาดเลือดไหม
คันมันได้หลายก็สิได้เอาไปแกงเลยพี่น้องเอ้ย หาเฮ็ดบ่เสียจักเทื่อนี่ปกตีนมันไว้ก่อน เสียอันไว้
พุ่นน่ะเป็นเสื้ออันเปื่อยอยู่พุ่นมี นะครับผม
กระจายอยู่นั่นแหละ
แล้วก็มันออกไปเบิดนี่
อ้อมโพนแล้ว
อ้อมโพน ปีกายพี่น้องผม ผู้ใดอันเป็น FC เฮา ติดตามมาตั้งแต่ปีกายปีก่อนนี่ก็สิฮู้ครับผม อยู่โพนอันนี้ ก่อน แม่สอดนี่พี่น้องผม มันสิออกเป็นวงเลย มันมีอยู่คลิป 1 คลิป 2 อยู่พี่น้องผม ประมาณ 2 คลิป ออกเป็นวงเลยครับผม ไปครับผมบัดนี้